โอ้ข้าเสียใจกับการสูญเสียครั้งใหญ่ของเรากองทัพของฉันได้ขาดไปครึ่งหนึ่งละเวลาจะจัดการตัวระเบิดให้ได้แล้ว
โอเค มันมาแล้วนะน่ะโอเค แตกสอง
เออมันมีตัวใหญ่กว่านี้อีกนะ
ฉันมาว่าไปไอ้ระเบิดตายมันแน่แกทำอะไรของแกเนี่ย
บ้าเลยสู้มันได้ที่ไหนล่ะ
เฮียมาแล้วรับลูกกระสุนเลย
โอเคเราไม่ใช่กันแล้ว
เฮียทำพวกคอกูแบบนี้โอ้ใช่เนี่ยมันหาเรื่องกูใช่ไหมได้แล้วเนี่ยอ้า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 ได้ได้ใจอ้าววายไอ้โง่เอามากินซะโอ้มือกูอ้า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 อ่ากูพิการเลยนะคือเอาดาบแทงหน้ามาซะมึงเข้ามาอีกดิขยับเปียกชิบหายแล้วกูช่วยแล้วไอ้โรบอท
ไปเดินทางเดี๋ยวมันเดินไปแล้วหรือเปล่านะอย่าเพิ่งไปนะเออมันมาเลยสินะมันไม่เป็นไรหรอกเอออะไรเนี่ยมันคือแม่เหรอ
อืมใช่มันเป็นแผนน่ะชนะก็พวกตัวปลอมตัวจริงครับ
แค่นี้ไปมันหลอกเราแล้วก็หลอกกลับนอนจะได้ก็โพตัวปอวีแล้วเสียสละให้ของเรานะแล้วคนเราก็รอดไปได้.